ท่านว่าที่พันตรีกรพจน์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมว่าที่พันตรีกรพจน์ รุ่งหิรัญวัฒน์ครับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลขศูนย์ศูนย์สามกลุ่มสิบแปดสื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมนะครับ จากการวิเคราะห์ภาพรวมของรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกสทช.นะครับพบว่า กสทช.กำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนนะครับจุดเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยครับเพราะเนื้อหาจากรายงานฉบับนี้ ทำให้เราชี้เห็นภาพขององค์กร ที่เป็นองค์กรหน่วยงานกลางของรัฐนะครับที่ทำหน้าที่กำกับดูแลที่กำลังวิ่งไล่ตามนะครับวิ่งไล่ตามโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับเปรียบเสมือนการใช้แผนที่ฉบับเก่านะครับเพื่อเดินทางไปยังเมืองที่ใหม่ๆนะครับเมืองสร้างใหม่นะครับผลลัพธ์ก็คือการเดินทางที่ล่าช้าการหลงทาง และการไปไม่ถึงจุดหมายที่ควรจะเป็น ดังนั้นเพื่อที่ชี้ให้เห็นถึง สามมิติปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งเป็นรากฐานของความท้าทายอื่นๆทั้งหมดนะครับพร้อมข้อเสนอเร่งด่วนที่สามารถจะลงมือทำได้ทันทีนะครับผมขอเสนอสามมิติดังนี้นะครับมิติที่หนึ่งก็คือรากฐานที่สั่นคลอนนะครับเรื่องกรอบกรอบกฎหมายที่ล่าช้านะครับ ล่าสมัยนะครับประเด็นที่เร่งด่วนและเป็นต้นตอของปัญหาทั้งปวงคือ กรอบ กฎหมายที่ไม่ทันโลกนะครับพรบกสทช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักถูกร่างขึ้นในยุคที่ยังไม่มีแพลตฟอร์ม โอ ที ที นะครับซึ่งหรือภัยไซเบอร์ที่ซับซ้อน ในเช่นปัจจุบัน ทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ในการกำกับดูแลนะครับข้อเท็จจริงที่สะท้อนถึงปัญหาเหล่านี้ก็คือ ภาครัฐไม่สามารถกำกับดูแลผู้ให้บริการ โอ ที ที ข้ามชาติได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการของคนไทยนะครับและที่สำคัญก็คือเราไม่สามารถที่จะคุ้มครองเอ่อ ประชาชนจากเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือการละเมิด ข้อมูลบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับความเสี่ยงในอนาคตหากเราไม่แก้ไขรากฐานอันนี้นะครับในประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับเทคโนโลยี เอ ไอ หรือ เว็บ ทรี นะครับหรือ Mega Mega Metaverse นะครับกลายเป็นกระแสหลักของกสทช.ก็จะสูญเสียความสามารถในการกำกับดูแลอย่างสิ้นเชิงและประเทศไทยก็จะสูญเสียซึ่งอำนาจอธิปไตยทางดิจิทัลนะครับ มิติที่สองก็คือเกราะที่เปราะบางนะครับกลไกคุ้มครองผู้บริโภคและความมั่นคงนะครับ สืบเนื่องจากมิติที่หนึ่งเมื่อกฎหมายไม่คุ้มครองนะครับไม่ครอบคลุมผลกระทบที่เจ็บปวดที่สุดก็คือต้องตกอยู่กับประชาชนนะครับรายงานชี้รายงานฉบับนี้ชี้ชัดว่าปัญหาที่ประชาชนร้องเรียนมาห้าอันดับแรกก็เป็นปัญหาที่เดิมๆนะครับ ซ้ำเติมเดิมๆไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับจากปีก่อนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพของสัญญาณนะครับค่าบริการที่ไม่เป็นธรรมหรือ เอส เอ็ม เอส ที่หลอกลวงนะครับข้อเท็จจริงที่ปรากฏอย่างชัดเจนก็คือปัญหาของแก๊ง call center และ อาชญากรรมออนไลน์ที่ยังคงสร้างความเสียหายมูลค่ามหาศาล กลไกการป้องกันและการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันเป็นลักษณะที่กสทช.ต้องตั้งรับนะครับและทำงานแยกส่วนขาดความเป็นเอกภาพ ทำให้ไม่สามารถตัดวงจรอาชญากรรมได้อย่างเด็ดขาดนะครับความเสี่ยงในอนาคตคือภัยคุกคามที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ อย่างก้าวกระโดดผ่านระบบเทคโนโลยีแบบ Deepfake นะครับและ เอ ไอ การปล่อยให้กลไก การคุ้มครองประชาชนอ่อนแอเช่นนี้นะครับไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบดิจิทัลของไทยนะครับและกระทบต่อความมั่นคงของประเทศนะครับ ส่วนมิติที่สามคือเครื่องยนต์ที่ติดขัดนะครับปัญหาคอขวดเชิงบริหารและงบประมาณนะครับ ระยะเวลาของการวางแผนที่ยาวนานเกินไปเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ภาครัฐมีการวางแผนการพัฒนาไปใน แบบระยะยาวนะฮะหรือที่เรียกว่าแผนแม่บทที่กำหนดทิศทางเป้าหมายของประเทศในระยะ ยี่สิบ ปี ซึ่งหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนต้องดำเนินการตามแผนนะครับ แต่ต่อให้มีแผนที่ดีเพียงใดนะครับแต่ถ้าหากเครื่องยนต์ภายในองค์กรติดขัดนะครับก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว รายงานสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาคอขวดนะครับในกระบวนการอนุมัติแผนงานและงบประมาณนะครับข้อเท็จจริงที่เราจะต้องยอมรับ ในเรื่องของความล่าช้าในการอนุมัติงบประมาณประจำปี ได้ส่งผลกระทบโดยตรงจนทำให้การดำเนินงานของกตป.ซึ่งเป็นองค์กรตรวจสอบถ่วงดุลนะครับต้องหยุดชะงัก นี่คือสัญญาณอันตรายที่ที่จะทำให้ชี้ให้เห็นว่ากระบวนการภายในขาดประสิทธิภาพนะครับอย่างรุนแรงและส่งผลให้โครงการสำคัญที่ทำเพื่อประชาชนต้องล่าช้าออกไปนะครับความเสี่ยงในอนาคตคือปัญหาเหล่านี้จะทำให้กสทช.เป็นองค์กรที่อุ้ยอ้ายนะครับไม่สามารถตอบสนองต่อวิกฤตได้อย่างทันท่วงทีและทำให้แผนยุทธศาสตร์ชาติที่สวยหรูกลายเป็นแผนที่อยู่ในแผ่นกระดาษนะครับได้ไม่มีการนำมาปฏิบัติได้อย่างจริงนะครับ ท่านประธานครับเพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผมขอเสนอแนวทางปฏิบัติอย่างเร่งด่วนสามประการด้วยกันเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เป็นการ เสริมแต่งหรืออะไรก็ตามนะครับและต้องการที่ให้องค์กรกสทช.เนี่ยเป็นการสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือปฏิรูปกฎหมายให้เป็นกลางทางเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยี เนโทนะครับนั่นคือในเรื่องของการที่ฝ่ายวุฒิสภาก็ดีและฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีควรผลักดันการแก้ไขพรบกสทช.นะฮะอย่างเร่งด่วนโดยเปลี่ยนหลักการจากเป็นการที่เรากำกับ นะครับ ที่ตัวเทคโนโลยีไปสู่การกำกับที่กิจกรรมและผลกระทบนะครับ เพื่อให้กฎหมายฉบับเดียวกันสามารถนะครอบคลุมถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในในอนาคตได้โดยที่ไม่ต้องแก้ไขทุกครั้งไปนะครับส่วนที่สองก็คือการจัดตั้งศูนย์บัญชาการร่วมต่อต้านภัยไซเบอร์เพื่อประชาชนนะครับกสทช.ต้องเป็นเจ้าภาพหลักในการบูรณาการความร่วมมือกับกองกับการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยีนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้ใช้บริการทุกเครือข่ายนะครับในการจัดตั้งศูนย์บัญชาการที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการอายัดติดตามจับกุมนะฮะแบบเรียลไทม์ นะฮะเพื่อสร้างเกราะคุ้มกันในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลให้แข็งแกร่งขึ้นให้กับประชาชนนะครับสามก็คือการปลดบล็อกกลไกงบประมาณเพื่อความคล่องตัวนะครับกสทช.ต้องทบทวนนะฮะและปรับปรุงระเบียบการพิจารณางบประมาณภายในโดยกำหนดกรอบเวลานะครับ เอส แอล เอ ที่ชัดเจนนะครับและอาจจะพิจารณาจัดตั้งงบประมาณสำรองเพื่อภารกิจเร่งด่วน นะครับ เป็น Contingency Fund นะครับเพื่อให้องค์กรสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันอย่างท่วงทีโดยไม่ต้องรอขั้นตอนการอนุมัติที่ยาวนานนะครับ ท่านประธานครับ วันนี้ประเทศไทยยังมีทางเลือกสองทางนะครับคือทางที่หนึ่งคือปล่อยให้กสทช.เป็นผู้กำกับดูแลที่วิ่งไล่ตามเงาของเทคโนโลยีนะครับหรือสองนะครับเราจะร่วมกันผลักดันให้กสทช.ก้าวขึ้นมาเป็นสถาปนิกนะครับผู้ออกแบบและวางรากฐานอนาคตทางเศรษฐกิจดิจิทัลที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับประเทศ การลงมือแก้ไขในสามประเด็นเร่งด่วนที่ผมได้นำเสนอในวันนี้กับแนวคิดในการใน อนาคตของกสทช.จากผู้กำกับ ดูแลนะครับสู่สถาปนิกเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเลือกหนทาง ที่สองเพื่ออนาคตของลูกหลานและเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ